สวัสดีครับพี่น้อง สถาพร มิวสิค Channel ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหาปลานะครับ อยู่ฝายราษีไศลนะครับ สวัสดีครับ ช่องสถาพร มิวสิค Channel ครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งการหาปลาของพี่น้องนะครับ อยู่ฝายราษีไศลครับผม ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ปาด ได้บักหลายเลย โอ้โห อย่างหลายเลยครับ ปาด คือหมานนะครับ ไป ปลาหยังครับนี่ ปลาขาว โอ้ กำลังปลดนะครับ
ว่าลูกไหนบ่ ว่าสิ ครับ
นี่ครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศในการหาปลาครับ ฝายราษีไศลครับพี่น้อง ช่องสถาพร มิวสิค Channel ครับ
โอ้ บาทเดียวเลยนะครับ โอ้
ตอนนี้ประตูเขื่อนนะครับ เปิดเต็มแล้วครับ หาบ้าน ลงครับ หลากลองไปน้ำน้ำบ่ครับนี่ ครับผม ตอนนี้อยู่ฝายราษีไศลครับพี่น้อง เขื่อนราษีไศล อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้พามาชมพี่น้องหาปลาครับ มาเบิ่งครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ช่องสถาพร มิวสิค Channel ครับ
มันเอามาโลด
หมานบ่ครับ หมานบ่ คืออยู่เด้อนี่ โอ้ บ่ได้ ได้บ่หลาย หมานบ่ครับ พ่อใหญ่มื้อนี้ บ่ทันหมาน
ปล่อยลงไปลึก ปล่อยลงไปลึก โอ้ เสียหมดเลย
เขาเอิ้นหยังของพ่อใหญ่นี่
มองไหล
มองไหลบ่ ไหลมอง หมานบ่ครับยายมื้อนี้ อ๋อ มาโดนแล้วบ่ครับ มองไหล ว่าติเขาเอิ้นมองไหล มองสิ่ง
มองตัวนี้บ่ฮอด
นี่ครับ เอาขึ้นมานะครับ มองไหล
โค้งบ่แซ่บมันว่า บ่ฮอดโค้งบ่แซ่บ
อ๋อ เดี๋ยวปลาขาว ครับ นี่คือบรรยากาศครับ ฝายราษีไศลครับ พี่น้องมาหลายคันเลยครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องว่าเพิ่นสิหมานบ่ อากาศดีครับพี่น้อง บ่ฮ้อน แดดพอดีพอดี ไปแล้วครับ ปาด ปาด พี่น้องครับ มองไหลครับ ปาด สุดยอดเลย เต็มอายะ หยาครับ ดอกนี้มีแต่แพหยาๆ เลย ด่างหยาๆ อืด สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ โอ้ อย่างหลายเลย ปาด ของอีแม่ก็ได้หลายจัง แม่มาให้เบิ่งเนี่ย โอ้ย ใช่ล่ะ ป้ายังกับแม่
รู้สึกยังไงครับ ตื่นเต้นไหม
เราดีใจแฮงเลย
ครับ
<laughs> ว่าหันแล้วว่าเราบ่ได้บัดนี้มาลงดอกเดียวหนึ่งเต็มอาญะเลย หั่น ปาด ย่างหลายเลย ว่าหันแล้วว่าเราบ่ทันได้แล้วว่า ปาด โอ้ ลัง
มันบ่เห็นหรอก
แค่นี้ละ หมานแฮง
มองเพิ่นนี่วะ
<laughs>
หมดเลย
เบิดล่ะ
นี่ครับ บรรยากาศฝายราษีไศลครับ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสถาพรมิวสิกครับ ปลาหยังก็แม่อันนี้ ปลากุม ปลาสอย โอ้ ขายโลจักบาท อ๋อ ครับผม อ่ะ วันนี้ละ ได้ละบัดนี้ หมานแล้ว หมานแล้ว
มูลคือกันมันก็ไหลลงมา เป็นลำอันนี้คือกันนี่นี่
เอาอันนี้แหละ
นี่เลย
นี่แหละดึง
เอาใส่ถุง
ขายกันสดๆครับพี่น้องมาเด้อ
2 โล เอาโยนเข้าไป
สวัสดีครับ
เอาใส่รถสดๆ ละมาใส่นี่ป้าเร็วๆ ง่ายออกมาเป็นยังไง
เก็บใส่กันเลยเก็บใส่กันเร็วๆจะนั่งเบิ้งเนี่ย ที่เหลือ
ครับผู้ใดอยากได้ปลาสดๆครับมาได้ครับฝายราษีไศลครับ สดๆซุมือ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดมักนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องสถาพร มิวสิค Channel ครับผม นะครับ ขอบคุณครับผม